19 มุมมองของวิมล อ่องอัมพรที่มีต่อมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์
มิสเนวิฟโคฟิลอยู่ไกลลิบลิ่วสยามสวรรค์สรรความสว่างให้เธอเดินทางมาเมืองไทย มิสเนวิฟโคฟิลเปิดโรงเรียนให้คนไทย สอนคนตาบอดท่านเยี่ยมยอดเหนือกว่าผู้ใด เรารักมิสโคฟิลรำลึกถึงมิสโคฟิล ขอบคุณท่านอย่างยิ่งใหญ่ ขอวิญญาณท่านจงสุขสันต์ตลอดไป มิสเนวิฟโคฟิล ดูทรงพลิ้วปลิวไสว ขอตามรอยท่านช่วยลูกหลานคนตาบอดไทย ขอตามรอย
เมื่อปีพุทธศักราช 2482 มิสจินวีฟ คอฟิลด์ สุภาพสตรีตาพิการชาวอเมริกันจากมลรัฐเพนซิลเวเนียได้มายังกรุงเทพมหานคร ด้วยกุศลเจตนาอย่างแน่วแน่ที่จะมาตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดในประเทศไทย แม้ท่านจะมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะนำเอาแสงสว่างมาให้คนตาบอดชาวไทยเพียงใดก็ตาม เนื่องจากตัวของท่านเองก็เป็นชาวต่างชาติ การที่ท่านจะมาหาทุนดำเนินงานเพื่อตั้งโรงเรียนให้การศึกษากับคนตาบอดไทยในสมัยนั้น ความเข้าใจคนพิการ เจตนคติ วิสัยทัศน์ต่อการให้การศึกษาต่อคนตาบอดนั้น สังคมส่วนใหญ่ในขณะนั้นยังไม่อาจยอมรับคนตาบอดได้ โดยมักจะมีความขัดแย้งในรูปแบบของคำถาม สุภาพบ้าง ไม่สู้จะสุภาพบ้างว่า ทำไมจึงต้องให้การศึกษากับคนตาบอด พวกเขาเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า เราเลี้ยงดูพวกเขาไปให้สุขสบายในชาตินี้ไม่ดีกว่าหรือ น่าสงสารคนตาบอด อย่าทรมานพวกเขาด้วยการศึกษาเลย และ เด็กปกติยังไม่ได้เรียนทั่วถึงเลย เหตุใดจึงต้องไปใส่ใจกับการศึกษาของคนตาบอด ซึ่งเป็นคนทุพพลภาพ ไร้ความสามารถ ไม่มีประโยชน์อันใดกับใครได้เลย อย่างไรก็ดี ยังมีผู้มีน้ำใจประเสริฐ มีความเมตตากรุณาปราณี เข้าใจและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้การศึกษากับคนตาบอด ซึ่งนอกจากจะผ่อนภาระกับสังคม หลังจากคนตาบอดมีการศึกษามีอาชีพแล้ว คนตาบอดที่มีการศึกษาก็ยังอาจจะเป็นทรัพยากรบุคคลอันมีคุณค่า เป็นประโยชน์ ช่วยพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตได้ ท่านผู้มีกุศลจิตเหล่านี้คือเพื่อนๆของมิสคอฟิลด์ ทั้งชาวต่างประเทศและชาวไทย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งประเทศไทย ถือกำเนิดและเจริญรุ่งเรือง ให้การศึกษากับคนตาบอด ผลิตบุคลากรในด้านวิชาการสอนคนตาบอดมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ เพื่อนๆของมิสคอฟิลด์ที่ก่อตั้งเป็นมูลนิธิช่วยและให้การศึกษากับคนตาบอดในประเทศไทย ชื่อที่จดทะเบียนครั้งแรกเน้นการให้ศึกษากับคนตาบอด ต่อมาการช่วยคนตาบอดได้ครอบคลุมทั้งด้านสวัสดิการและอาชีพ มูลนิธิจึงตัดคำว่าให้การศึกษาออก จึงเป็นมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งขยายขอบเขตความช่วยเหลือคนตาบอดให้กว้างขวางมากขึ้น ข้อความสำคัญอันเป็นมงคลนามจรรโลงใจให้คณะกรรมการบริหารมูลนิธิผู้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิโดยเฉพาะคนตาบอดปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคือข้อความต่อจากมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ พวกเรารู้สึกภูมิใจมีเกียรติยศสูงสุดรักสถาบันของเราจนสุดจิตใจนั่นก็คือมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หาที่เปรียบปานมิได้เลย บรรดาเพื่อนๆของมิสคอฟิลได้แนะนำเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายให้ร่วมกันช่วยเยาวชนคนตาบอดไทย ท่านเหล่านี้ได้สืบทอดเจตนารมณ์ในการบำเพ็ญบุญกุศลในรูปของการเข้าเป็นคณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์รุ่นต่างๆจนถึงทุกวันนี้คณะกรรมการชุดก่อตั้งมูลนิธิซึ่งเป็นเพื่อนๆของมิสคอฟิลอาจจะมีจำนวนเหลืออยู่ไม่มากนัก แต่กุศลจิตความมีเมตตาต่อคนตาบอด อุดมการณ์ที่จะช่วยให้คนตาบอดสามารถช่วยตนเองได้เป็นสมาชิกที่มีประโยชน์ต่อครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาติและต่อมนุษยโลก ยังมีอยู่เต็มเปี่ยมในจิตใจของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิทุกท่าน ท่านคณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นใครกันบ้าง ช่างมีน้ำใจอันประเสริฐเกินกว่าคำสรรเสริญเยินยอใดๆมากนัก ท่านเหล่านี้เป็นเพียงอาสาสมัครมาช่วยบริหารกิจการของมูลนิธิโดยไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆกลับมาอย่างพวกท่านทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นลาภยศหรือชื่อเสียงเกียรติยศ ท่านไม่สามารถแสวงหาได้จากงานการกุศลนี้เลย ท่านอาจจะได้รับอานิสงส์จากบุญกุศลนี้บ้างก็คือความสบายใจที่ได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อสังคม ในทางตรงกันข้าม ทุกท่านที่เป็นคณะกรรมการบริหารมูลนิธิต้องเสียสละทรัพย์สินกำลังกายกำลังใจเวลาอันมีค่าวิชาความรู้สติปัญญามาทุ่มเทให้กับการดำเนินงานของมูลนิธิ กล่าวคือ นอกจากท่านจะแบ่งหน้าที่ต่างๆดูแลรับผิดชอบเช่นเป็นคณะกรรมการหาทุนเพื่อนำเอาดอกผลมาเป็นค่าใช้จ่ายของมูลนิธิแล้ว ยังต้องรับผิดชอบเป็นคณะกรรมการบริหารโรงเรียนคณะกรรมการบริหารศูนย์ต่างๆอันเป็นหน่วยงานของมูลนิธิ จัดงานหาทุนเพื่อสร้างอาคารสถานที่บำรุงรักษาซ่อมแซมอาคารต่างๆ คณะกรรมการชุดต่างๆก็รับผิดชอบดูแลกิจกรรมของมูลนิธิให้ดำรงอยู่และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องยอมรับความจริงที่ว่าผู้ที่เป็นคณะกรรมการบริหารมูลนิธิส่วนใหญ่ท่านเป็นบุคคลที่ประสบกับความสำเร็จในชีวิตของท่านมาแล้ว หลายท่านมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเป็นสมาชิกที่มีคุณค่าอย่างยิ่งของสังคมเป็นผู้ทรงคุณความรู้เป็นผู้ที่มีบทบาทอันสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมและประเทศชาติกล่าวได้ว่าท่านเหล่านี้มีคุณธรรมข้อที่ว่าจาคะอย่างแท้จริง ท่านเป็นผู้ให้แต่ฝ่ายเดียว และเนื่องจากท่านไม่แสวงหาลาภยศสรรเสริญจากมูลนิธิจึงสามารถกล่าวได้อย่างเต็มปากและจริงใจเป็นที่สุดว่า องค์การการกุศลแห่งนี้มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ปลอดจากคำว่าคอร์รัปชัน 100% ทั้งสิ้นทั้งปวงโดยปราศจากความเคลือบแคลงใดๆทั้งสิ้นมุมมองของวิมลอ่องอัมพรซึ่งเป็นคนตาบอดคนหนึ่งที่ทั้งชีวิตได้รับแต่ความอนุเคราะห์จากมูลนิธิกล่าวคือเมื่อตาบอดแล้วได้เข้าโรงเรียนสอนคนตาบอดได้รับการศึกษาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย ได้ทุนการศึกษาทั้งภายในประเทศและไปศึกษาต่างประเทศ เมื่อจบการศึกษาแล้วก็ได้เข้าทำงานกับมูลนิธิได้รับเงินเดือนตามวุฒิ ความรู้ความสามารถทุกประการ เป็นใครคนหนึ่งที่มีชีวิตประสบความสำเร็จเคียงบ่าเคียงไหล่กับบุคคลปกติในสังคมอย่างเต็มภาคภูมิ ได้เป็นครูถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเยาวชนตาบอดรุ่นหลังๆได้สืบทอดเจตนารมณ์ของมิสคอฟิลด์และอุดมการณ์ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ ก็มีความรู้สึกประทับใจในสถาบันเช่นเดียวกับคนตาบอดจำนวนมากที่มีคุณธรรมข้อที่ว่ากตัญญูกตเวทิตาที่มีต่อคณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ รู้ดีว่าชาตินี้ไม่อาจจะตอบแทนพระคุณคณะกรรมการบริหารมูลนิธิได้เลยแม้แต่น้อย จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันเป็นที่เคารพของทุกท่านทรงตอบแทนให้รางวัลชีวิตกับบรรดาคณะกรรมการทุกท่าน ขอสวรรค์ประทานพรอันประเสริฐแทนพวกเราคนตาบอดในประเทศไทยที่ได้รับการสงเคราะห์จากทุกท่านที่เป็นคณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยด้วยเทอญ
คณะกรรมการ บริหารประจำพระคุณของท่านมากล้ำเราขอจดจำตลอดชีวิต เรามิลืมเลือนเรารักเพื่อนดุจดังน้องพี่จุดรวมรวมสามัคคีเราโชคดีที่มีโรงเรียน